สามหนุ่มครับอัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้แต่ละคนมีอะไรอยู่บ้างครับ
ครับ
ครับ
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
อ่ะ
อินทัชก่อนก็ได้อินทัช
มีอะไรเอา
กินก่อนไหม
ก่อนอ่ะเชนก่อนก็ได้เอาใคร
ครับผมก่อนเลย
เชน
ก่อนก็ได้ลูก
ก็ของผมมี
เรียงเลย
Bitter Sweet นะครับที่ออกอากาศ
ครับ
เออ
ครับผมเช่นเดียวกันครับ Bitter Sweet นะครับแล้วก็มี rerun ของเรือนร่มงิ้วช่อง8นะครับ
เอออย่าง Bittersweet ของเรา character รับบทเป็นอะไรยังไงครับ
ใช่ครับ ใช่ทั้งหมดเลยฮะ อะไรนะครับ
character รับบทเป็นอะไรยังไงครับ
เอาผมก่อนแล้วกันเนาะเอาจริงๆคือในเรื่องเนี่ยผมรับบทเป็น
อ่าครับ
head chef นะครับแต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็จะมีความกดดันในชีวิตจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตเสียมากกว่านะครับเพราะว่าในเรื่องเราไม่ได้มีคู่แต่ว่าอาจจะมีแอบแฝงเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เป็นกิมมิคของเรื่องไปอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็จะเป็นคนที่เป็นsafe zone ของเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยครับอยู่กับกลุ่มเพื่อนเป็นที่ระบายของเพื่อนดีกว่าต้องใช้คำว่าอย่างงี้ดีกว่า
ดูเหมือนบทดูหนักเนาะดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะอินทัชเนาะ
ดูใช่ใช่ครับบทค่อนข้างจะหนักครับเพราะว่าต้องเป็นทั้ง safe zone แล้วก็ทั้งเป็น drama ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างจะหนักนิดหนึ่งครับ
กดดันหรือหนักใจอะไรไหมครับลูก
กดดันไหมก็ถามว่าไม่กดดันรู้สึกดีใจมากกว่าได้เล่นบทอะไรที่มันท้าทายกับชีวิตอะครับ
อ่ะน้องโกะครับ
ครับก็Bittersweet นะครับตอนนี้ยังเป็นตัวละครลับอยู่ครับ
ครับ อ๋อ
รับเลยเหรอเนี่ย
ใช่ยังลับอยู่ยังลับอยู่เพราะว่า
<chuckles>
เป็นใบ้ให้เขาว่าเป็นตัวที่มาทำให้เกิดเรื่องหรือว่าพลิกแพลงของเรื่องอะครับประมาณนี้
นี่เขาเรียกบอกแล้ว
เออนี่
เออเรียกไปเขาเรียก
ไม่อันนี้คือว่า
spoil แล้วนะ
รับประมาณนี้พอ
spoil แล้วนะ
เขาเรียกบอกกันแล้ว
เออประมาณนี้
แอบ spoil แอบ spoil แอบ spoil
ต้องรอติดตามกันเนอะว่าจะมันจะออกมาประมาณไหนอ่ะของ
ต้องติดตาม ใช่ครับใช่
ครับของผมก็รับบทเป็น
เชนนะครับ
เจ้าของโรงแรมเหมือนกันครับผม ก็จะเป็นหุ้นส่วน ของคิมอะไรอย่างเงี้ยครับใน character ก็จะแบบว่าเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบค่อนข้างทำการบ้านหนักครับผมไม่ตรงครับ
อืม อ๋อ
หรอ
ไม่ต้องทำการบ้านหนักหรือเปล่าเนี่ย
หรอ หรอ
<laughs> ฮะ
หรอ
ต้องทำการบ้านหนักเหรอเนี่ย
ทำการบ้านหนักมากครับ
อ่
อ๋อ
ต้องไปอยู่กับพี่โกะพี่วินอะไรอย่างเงี้ย
า
เฮ้ย
บทเหมือนโตจากตัวเองเยอะเลยเนาะเป็นเจ้าของบ้านเราต้องเป็นยังไงครับ
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ผมว่า
อืม
ก็ค่อนข้างไกลตัวครับเพราะว่าแบบเป็นขั้นโตแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
อื
ใช่
อันนี้มันจะเริ่มประมาณเดือนหน้าเนาะ
ม ใช่ครับใช่ครับ
มใช่ครับ
เป็นไงบ้างความพร้อมของแต่ละคนเตรียมขนาดไหนแฟนคลับแบบอยากดูเรื่องนี้
อะฮะ
ว่ามัน
ก็มีแบบว่าเตรียมตัวโดยการแบบไปศึกษาดูว่าแบบ วิธีการคิดของตัวละครเขาคิดแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ประมาณนั้น
อือฮึ อืม ใช่ๆเพราะว่าผมคิดว่าจริงๆทุกคนอะเตรียมพร้อมมานานมากแล้วครับคือทุกคนได้หลังจากช่วงที่โควิดอะทุกคนก็ต้องไปทำการบ้านของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยผมว่าความพร้อมนี่น่าจะเกิน100%แล้วล่ะเอาจริงๆครับ
ใช่ครับ
ใช่
อย่างงานใหม่ๆของเราจะได้เห็นอะไรกันบ้างตอนนี้แบบจะมีโอกาสไปต่างประเทศหรือแฟน meet อะไรไหมมันเริ่มเปิดประเทศกันแล้ว
อ๋อ ใช่ๆใช่ครับใช่ครับใช่
ยังไงบ้างอีกครับ
ก็จะมีฟิลิปปินส์ที่เราจะได้ไปกันครับใช่น่าจะเป็นเดือนสิงหานะครับ
อ๋อ เออ
ใช่ครับ
ไปคอนเสิร์ตที่ฟิลิปปินส์
รายการ fan con
ครับ
ครับเออยังไงบ้างความพร้อมครับตอนนี้จะเตรียมอะไรไปให้แฟนๆชาวฟิลิปปินส์ไหมครับ
ความพร้อมเหรอครับเอาลองพูดสิความพร้อมอะ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เราอุบไว้อยู่ครับว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ
ใช
เอ่อ
เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ครับ
เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์
อะ
เออไม่เซอร์ไพรส์ครับ
ฮะๆแต่
ฝึกภาษาเออ
ใช่ๆ
ทักทายได้หรือยังสักคำไหม
จริงๆก็แอบฝึกเพื่อแฟนคลับ inter fan อยู่แล้วครับผม
ใช่ๆๆๆเพราะว่า เราเอาจริงๆเราก็เป็นคนที่ speak English ไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นแต่ว่าเราฟังออกเขาพูดอะไรเราก็อยากจะสื่อสารในสิ่งที่เราอยากจะพูดให้เขาฟังเราก็ต้องไปทำความเข้าใจมา
เออตื่นเต้นขนาดไหนเราแบบว่าไม่ค่อยได้เห็น
ครับ
fan meet อะไรในต่างประเทศเพราะว่ามันโควิดเนาะ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นครับ
น่าจะเกือบ 3 ปีแล้วเนาะลูกที่เราไม่ได้ออกไป
ครั้งแรก
ใช่
แฟนเราตื่นเต้นหรือว่ายังไงบ้างกับ
ใช่ครับ
ที่อยากจะได้ไปเจอพวกเขา
ครับจริงๆก็ดีใจครับเพราะว่ารอเปิดประเทศเพื่อที่จะไปหาแบบ inter fan มานานมากตั้งแต่ My End แล้วครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอแฟนคลับ inter fan ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆครับแล้วก็
ในรอบ2-3 ปีเลยแหละ
ใช่ครับก็พร้อมที่จะเจอหลายๆประเทศอีกเหมือนกันครับ
อืม
น้องโกครับยังไงบ้างเราตื่นเต้นไหมลูก
อ๋องานนี้ผมไม่ได้ไปด้วยครับเป็น
<laughs>
ส่งสองคนนี้เป็นตัวแทน
ส่งกำลังใจ
อ่าใช
ไปใช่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 
่
เออ
นั่นแหละครับ
นึกว่าจะเป็นมีเป็นความลับอะไรตัว
เดี๋ยวรอ
แฟนมีตลับ
on air ก่อนเดี๋ยวรู้กันนะฮะ
เอ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเขา
<laughs>
อ
ไม่ได้ไปแต่ว่าเขาอยู่นี่เขาก็ยังมีซีรีส์อีกสองเรื่องที่เราต้องทำต้องถ่ายนะ
ใช่
เออ
ใช่
ครับแล้วขอถือโอกาสฝากผลงานอีก 2เรื่องนะครับนอกค่ายนะครับก็จะมีโตใต้โต๊ะนะครับของช่อง
ได้ครับน้องโก
GMM25 นะครับ on air วันที่ 2กรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ชื่อMake
คนใต้โต๊ะ
a Wish ครับภารกิจนายเทวดาเป็นซีรีส์วายเหมือนกันครับของค่ายวากะมาตาครับก็เร็วๆนี้เช่นกันครับ
อ่า
งานรุมปังเนอะดูเหมือนเรางานรุมรุมรุมปัง
ครับผม ใช่ใช่ใช่ช่วงนี้
ก็ ค่อนข้างครับค่อนข้าง
ช่วงนี้ออร่ากำลังมาครับใช่ช่วง
นางมาเนาะ
<laughs> เป็นเด็กใหม่เป็นเด็ก
นี้ออร่ากำลังมา
พี่ชายกำลังมาช่วงนี้
ใหม่ครับก็ฝากตัวด้วยครับฝากตัวด้วย
เออเอางั้นทิ้งท้ายฝากผลงานของแต่ละท่านอีกรอบครับ
ครับ
ครับก็ฝาก Bitter Sweet นะครับผมแล้วก็ IG นะครับ shanerler ครับ TikTok shanerler เหมือนกันครับ
ครับ
ครับ
ก็
อ่าคุณสิคุณสิ
เอาผมใช่ไหมก็
ใช่
โอ้ก็สามเรื่องครับก็มี Bittersweet มีโต๊ะใต้โต๊ะนะครับแล้วก็มีMake
เออโอ้ยโห
a Wish นะครับแล้วก็ฝาก
เออ
IG ด้วยครับธัญดิตครับ
ครับผม
underscore ขอบคุณครับ
ไม่ชอบจังหวะเมื่อกี้เลยโอ้สามเรื่องเลย <laughs> ครับผมก็ของผมก็ Bitter Sweet เหมือนกันครับแล้วก็เรียนโล่งยิวครับ rerun นะครับแล้วก็ฝาก TikTok IG นะครับ InTouch นะครับ
โอเคขอบคุณสาม